สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อินดี้ รองมิสแกรนด์ เอาผิดโมเดลลิ่งด่าเดือดปมไม่รับงานกินข้าวเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่สถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางนางสาวอินดีจอห์นสันพร้อมด้วยมารดาได้หอบหลักฐานเป็นภาพบทสนทนาเขาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับคู่กรณีซึ่งในที่นี้เป็นรุ่นพี่ที่อ้างตัวเป็นโมเดลลิ่งในข้อหาหมิ่นประมาทและข่มขู่ทำร้ายร่างกายนางสาวอินดี้เปิดเผยว่าคู่กรณีรายนี้เป็นรุ่นพี่ในวงการที่รู้จักแต่ไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของตนเองเพราะตนเป็นฟรีแลนซ์รับงานเองโดยตลอดแต่รุ่นพี่คนนี้เป็นคนพาตนไปรับสมัครแข่งขันในรายการ The Face Thailand ซึ่งตนก็ตกรอบไม่ได้ไปต่อหลังจากนั้นก็มีติดต่อกันบ้างเวลามีงานเดินแบบและก่อนที่จะเข้าประกวดในวงการนางงามรุ่นพี่รายนี้ก็บอกกับตนว่าจะพาเข้าประกวดเขามีความสามารถที่จะซื้อมงกุฎให้ตนหรือจะบอกให้พี่ณวัฒน์ผอ.กองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปัดตนตกรอบก็ได้แต่ตนอยากแข่งขันด้วยความสามารถของตนเองประกอบกับตนได้ติดต่อกับนายวิทยวัฒน์รัตนบุญบารมีหรือเอมตามใจตุ๊ดให้เป็นพี่เลี้ยงดูแลในการส่งเข้าประกวดอยู่แล้วจึงมีการไปตกลงเคลียร์กันกับรุ่นพี่คนนี้อย่างชัดเจนว่าตนจะมีทีมงานของเอมตามใจตุ๊ดดูแลซึ่งในการพูดคุยกับรุ่นพี่คนนี้ก็มีอาการไม่พอใจด่าทอบ้างแต่ตนก็ไม่ได้บอกใครบอกแค่กับพี่เลี้ยงอย่างเอมเพราะยอมรับว่าแรกๆก็กลัวเพราะก็ไม่รู้ว่าแบ็คเขาเป็นใครรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ กล่าวต่อว่าที่มาแจ้งความในวันนี้เพราะมีการพาดพิงถึงองค์กรที่เราสังกัดก็คือมิสแกรนด์ในทางที่ไม่ดีคิดว่าต้องให้บทเรียนกันบ้างว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาด่าเราแต่ที่ผ่านมาเห็นว่าเขาก็เคยพาไปเดอะเฟสก็เลยปล่อยผ่านแต่ครั้งนี้ยอมรับว่าเครียดเพราะไม่เคยถูกด่าแบบนี้มาก่อนแล้วแม่รู้ก็ไม่ยอมต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยยังมีกรณีที่ตนเพิ่งทราบว่ารุ่นพี่รายนี้แอบอ้างชื่อส่งเข้าประกวดมิสแกรนด์นครนายกโดยที่ตนไม่ทราบเรื่องเลยหลังจากที่มีข่าวออกไปก็บล็อกรุ่นพี่คนนี้แล้วทุกทางเพราะกลัวว่าจะหนักกว่าเดิมแจ้งความดีกว่าเรื่องความปลอดภัยก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วอินดี้ก็ไม่ได้อยากรับคำขอโทษหรือกระเช้าเพราะสบายดีเรื่องรับงานกินข้าวหนูเข้าใจความหมายว่าไม่จบแค่หยิบช้อนส้อมแต่หนูปฏิเสธไปแล้วเพราะหนูไม่หิวค่ะไม่อยากรับงานเขาไม่มีสิทธิ์มาว่าหนูขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ